กับความ ปรากฏการณ์คนไทยคนแรกที่สามารถทำได้ขนาดนี้กับคอนเสิร์ตที่ฝูโจว
ครับ ครับก็ ผมว่ามันดีใจครับดีใจแล้วก็หมายถึงว่า ไม่คิดว่ามีจะเป็นจะเอาติดอ่างเลยหมายถึงว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปจัดคอนเสิร์ตหรือว่าเอา ThamePo ไปเล่นที่นู่นจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหมายถึงว่า เหมือนเราก็พอจะรู้บ้างว่าหมายถึงว่าการไปจัด คอนเสิร์ตที่จีนอะไรเงี้ยมันมีกระบวนการหรือว่ามีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนอะไรเงี้ยเราก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ ในไทยมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในสเกลนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้ว ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าหาหนทางกันแบบสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นไปได้จริงๆเลยจริงๆแล้วเราก็มีการ ยื่นขออนุญาตไปหลายหลายช่องทางหลายหลายวิธีการอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว ก็ทำได้จริงๆ
อืม
สุดท้ายเราก็ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้เอาโชว์ของเราไปที่ประเทศจีนที่หมายถึงว่าเราก็รู้ว่า เรามีแฟนๆอยู่ที่นู่นที่ รอดูงานของเรารอดูโชว์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนงานที่ไทยเขาก็ตามมาดูกันมากมายให้การสนับสนุนมากมาย
35,000 คนมันใหญ่มากกิน
ครับ
พอเราเห็นแบบแฟนๆเยอะขนาดนั้นนะขึ้นไปแล้วแบบพลังมันขนาดไหนเออ
โอ้โหผมว่ามันคือคำว่า กระหึ่มจริงๆอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บเสียงทุกอย่างเสียงเชียร์อะไรเงี้ยมันเอ็กโคมันสะท้อนทุกอย่างมันแบบ มันทรงพลังไปหมดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ตอนที่ผมขึ้นไปผมก็ ต้องแบบทำสมาธิเรียกสติแป๊บนึงก่อนที่เหมือนกับว่าเราจะค่อยๆเหมือนว่าโชว์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปเรื่อยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์แล้วก็หมายถึงว่าเริ่ม handle กับมันได้ดีขึ้น
In-ear เป็นไงคะได้ยินไหมคะในหูเนี่ย <laughs> เอ
In-ear ดีเลยครับ in-ear ดีเลยเพราะว่าที่นู่นไม่ได้มีการทำแคทวอล์กเดินออกไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าไม่ได้มี
อ
delay เยอะแล้วก็หมายถึงว่าระบบ ทุกอย่างที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยดีมากดีมากระบบมอนิเตอร์ระบบ production ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เออเป็นแฟนจีนเป็นไงบ้างคะ react อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็น่ารัก น่ารักผมว่าหมายถึงว่า เนี่ยวันนี้ก็มีแฟนๆจีนมาเลยครับหมายถึงว่าแฟนๆชาวจีนเขาเป็นกลุ่มที่เรารู้ว่าเขา คอย support เราอยู่ตลอดแล้วหมายถึงว่าเราก็จะเห็นการ support ของเขาอยู่ตลอดแม้กระทั่งการทำอะไรต่างๆการทำโปรเจกต์หรือการที่เขามาหาเราที่นี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าการที่เราได้ไป โชว์ที่นั่น ในแบบที่เราเอาทีมของเราไปทั้งหมดจริงๆเราเอาทีมงานของเราเราเอาโชว์ของเราเราคอนเสิร์ตของเรายกไปที่นั่นได้จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมดีใจที่ผมในมุมนึงผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้ ทำให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ย
เพลงไทยกระหึ่มที่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คุณร้องเพลงไทยได้เต็มเลย
ครับ
เป็นไงบ้างบิวกิ้นวินาทีนั้นที่ได้ยินเสียงทุกคนร้องตามได้เหมือนเขาไปซ้อมมาตอนไหน
โอ้โหผมแบบ เขาร้องเพลงไทยเหมือน
เพลงเขา
คนไทยเลยครับ
เออ
หรือว่าร้องดังร้องชัดแล้วหมายถึงว่าเขา ฟังเพลงเราจริงๆแล้วเขาร้องได้ทุกท่อนในแบบหลายๆเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความ ภูมิใจมั้งที่หมายถึงว่าอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าหมายถึงว่าเราทำงานของเรา ในบริบทของความเป็นไทยเล่าเรื่องในมุมมองของคนไทยในภาษาไทยในวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เข้าไป ถึงความรู้สึกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยถึงขั้นที่เขาเป็นแฟนเพลงเขาชื่นชอบผลงานชื่นชอบเพลงของเราอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบ ร้องมันออกมาแสดงออกมากันผ่านการร้องเพลงนั้นตอนที่เราไปอะไรเงี้ยผมว่า มันทรงพลังมันทรงพลังมาก
มันน่าเป็นแรงบันดาลใจให้เขาที่แบบอยากจะฝึกร้องภาษาไทยเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขอบคุณมากเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของผมเหมือนกัน
เออ เรียกว่าคนไทยคนแรกของจริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออมันเขินไหมถ้าคนพูดคำเนี้ยคนไทยคนแรกอ่ะเออ
เขิน เขินเขินเขินนะ
เออ คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ในจีนขนาดนี้
ใช่ ขอบคุณมากครับ
กับโชว์ที่นั่นที่โดนแซวบ่อยเยอะมากเรื่องเต้น
เออ เออ
ครับ
ยังไงคะตีลังกายังไงคะ
ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เป็นเรียกว่า มันสนุกอ่ะมันสนุกมากอะไรเงี้ยพอแบบคนพลังงานมันดีมากๆมันก็เหมือนกับว่า ก็ทำไปเองโดยที่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรแบบจังหวะนั้นมันแบบอยากจะอะไรมันก็แบบมันก็
มัน
รั่วๆมั่วๆซั่วๆไป
เออโชว์ได้ไหมคะตอนเนี้ย
อ่ะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับมันต้องแบบเป็น feeling เป็น feeling
เอ อมันไม่ได้บูทเนาะ
ใช
เออ
่
กับเบื้องหลังความสำเร็จอย่างเงี้ยมันวิ่งกินต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้
ก็จริงๆผมว่า มันก็ต้องผ่านการคิด อีกชั้นหนึ่งอะครับหมายถึงว่าการที่เราจะเอาโชว์ของเราไปเล่นที่นู่นอะไรเงี้ยคิดในมุมมองของการที่เอ๊ะเราจะควบคุมอะไรได้บ้างควบคุมอะไรไม่ได้บ้างแล้วเรา จะสื่อสารงานของเราออกไปยังไงเพราะว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่เป็นคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคย ทำงานทำโชว์ 100% แบบที่ แฟนๆทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอีกหลายเมืองที่จะต้องไป
ก็ยังมีอีกหลายเมืองยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมยังมีอีกหลายเมืองยังมีบัตรอยู่ครับ
เป็นไงกับเมืองต่อไปเรามีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างเมืองนี้มัน success แล้วประสบความสำเร็จมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะหมายถึงว่าถึงแบบ ถึงจะทำโชว์แล้วเล่นโชว์เดิมมี part ที่มันเป็นโชว์ใหม่อะไรเงี้ยต่อให้เป็นโชว์เดิมผมก็ ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรายังใช้ใจของเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆให้กับโชว์ใหม่ๆอยู่ตลอด
Energy มันใหม่ทุกครั้งไหมเวลาที่เล่นแต่ละเมืองแต่ละที่ที่เราไป
ใหม่นะผมว่าหมายถึงว่า เราในฐานะของคนร้องหรือว่าคนที่ perform อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศรอบนอกมันก็ส่งผลกับเราเหมือนกันว่าหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็น give and take อะครับเรารับอะไรมาเราก็ส่งอะไรแบบอย่างนั้นกลับไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอ่ะก่อนอันนี้แซวหน่อยก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณไม่กล้าเป็นหรอก global star
ตอนนี้
ฮะ
ใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่า ตอนนี้เป็นอย่างนั้นแล้วนะ
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
อ่า
อีกแล้วเหรอ
อีกคนนึงอ่ะเขาของจริง
เออ
ผมยังแค่แบบ
เออ
ไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้าง
เออ
ระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โห หลายประเทศหลายเมือง
คน
ฮะ
คนนั้นใคร
ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมี กฎหมายไม่ได้ฮะ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่า
ชื่อย่อพอพานพอพาน
อ่า
เออ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่ากลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เออกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
เขาแซวว่าเราไปจีนกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยผมจำเขาได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาโด่งดังไงพี่เขาเป็น
อ่า
เออ
global star เราจำเขาไม่ได้ได้ยังไง
อ่ะแล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
เราอ่ะ
ผมก็เป็นต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแบบ
เอาอีกแล้วเหรอ
ทำงานทำงาน
ทำงานไป
อ่า
ก็ทำงานที่มีความสุขไปครับไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบ
อ่าอ่า
เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ากลับมาต้องเรียกท่านกินแล้ว
โอ้โห
เออ
ไม่เคยเลยนะฮะบอกมาเรียกผมหน่อยก็ดีนะฮะคุณ
เออ35,000คนก็คือไม่ขิงไม่
ไม่จริง
ไม่ ไม่ขิงไม่ขิงเราแบบ เราก็รู้สึกว่าพอผ่านไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่ออะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมยังแบบคอยหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็งานเหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นตอนที่แบบเราอยู่ที่นู่นคิดถึงเขาไหมกินเพราะเราเคยอาจจะอยู่มีโชว์บนเวทีด้วยกันบ่อยๆอ่า
เขาก็วิดีโอคอลมานะเขาวิดีโอคอลมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาแล้วก็ทีมงานของเขาทุกๆคนเลยเงี้ยแบบทีมผู้จัดการทีมช่างหน้าช่างผมอะไรก็คือหมายถึงว่าก็ มีการโทรมาแล้วก็มาคุยมาถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเลยครับ
แต่เมื่อคืนก็มีภาพออกมาเนาะก้าวก่ายเวอร์ชันพิเศษ
อ๋อ
เป็นยังไงนะช็อตนั้น
เขาแกล้งผมไง
ก็แค่อ่า
คือผมเดินมาแล้วผมจะไปนั่งแล้วเขาก็ เอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง
อ่า
เออ
ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขา
อ่า
มาแกล้งผมอะไรเงี้ย
เออก็เลยเป็น
เขาแหละคนเริ่ม
อ่าก็กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่ว
เออ
เขาแหละ
โซเชียลอ่า
เขาแหละอยากใกล้ชิดผมไงเขา
เอ
อ่า
อะ เขาแหละ
อ
ก็จะคิดถึงไงเราไปหลายวัน
เออ มันก็เลยเป็นแบบ
ผมก็ว่างั้นแหละพี่หนุ่ม
อ่า
ให้เขามาตอบเองแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกัน
มันเลยเป็น เออ มันเลยเป็นแบบก้าวไก่ก้าวไก่
ก้าวก่าย
เออก้าวไก่ของจริง
เสนอตัวจะก้าวก่าย
อ่า ขายของนะคะเออ
หลานม่าจะเข้า 1 เมษายนนี้แล้ว
เออหลานมาหลานมาเออ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
ก็มีการ1เมษายนเข้าพี่เมีย1 เมษายน
ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมว่า จริงๆผมเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นปีๆอะครับแล้วก็หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า มันจะถึงวันที่แบบมันจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วในวันที่ทุกคนจะได้เห็นคนอื่นทุกๆคนจะได้เห็นงานชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นงานที่หมายถึงว่า โอ้ผมใช้พลังกายพลังใจแล้วหมายถึงว่าทีมงานทุกๆคนด้วยก็เต็มที่กับงานงานนี้มากๆแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็ภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอีกงานหนึ่งตื่นเต้นมาก
หลายคนเห็นภาพที่ประเทศจีนว่าคนเยอะขนาดนั้นหลายคนมองถึงความสำเร็จของเรื่องนี้ว่าถ้าเรื่องไปที่ประเทศจีนมันอาจจะเป็นจุดที่ทำรายได้ได้ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้
ก็ผมว่ามันอาจจะมี เรื่อง รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วทาง GDH ผมว่าเขาก็พยายาม จะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ประเทศจีนหมายถึงว่าทุกๆที่ที่เขาสามารถไปได้อะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อยากจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแต่หมายถึงว่าผมก็ ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่ามันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นไปได้ผมว่า ทาง GDH ก็เอาไปแน่นอนครับ
อืม
มันจะเป็นกลายเป็นซอฟต์หนังเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของไทยเหมือนกันนี่เราคุณหมอ
ก็หวังถ้าเป็นไปได้ก็ จะดีใจมากครับ
เออ
เออ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
อินจอย